ลูกร้องไห้หนัก ลุกชาญวิทย์เผยภาพล่าสุดใบเตยอาร์สยามหลังถูกปล่อยตัวจากเรือนจำกลับบ้านกอดแม่ลูกร้องไห้หนักก่อนส่งยิ้มสดใสให้ลูกสาวได้อีกครั้ง วันที่ 18 พฤศจิกายน 2566 ลุกชาญวิทย์น้องชายของใบเตยอาร์สยามได้เผยภาพของพี่สาวหลังศาลอนุญาตให้ประกันตัวคดีแชร์ Forex 3D และถูกปล่อยตัวออกจากเรือนจำก่อนเดินทางกลับบ้านมาพบกับครอบครัวอีกครั้งกับโมเมนต์ที่ใบเตยโผล่เข้ากอดคุณแม่ที่โรงพยาบาลและร้องไห้หนักมากขณะกอดลูกสาวน้องเวทมนต์ นอกจากนี้ยังมีภาพที่ใบเตยอาร์สยามกลับมายิ้มได้อีกครั้งโดยส่งยิ้มให้กับลูกสาวขณะไหว้พระด้วยกันที่บ้านและภาพตอนยิ้มแย้มแจ่มใสกอดคุณพ่อโดยมีลูกสาวยิ้มสดใสอยู่ข้างๆด้วยท่าทางแฮปปี้สุดๆโดยลุกได้โพสต์ข้อความเปิดใจด้วยว่า ขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งให้พี่เตยนะคะลุกดีใจที่ได้พี่สาวที่รักที่สุดคนนี้กลับมามาก ฮ่าขอบคุณทุกอย่างที่ทำให้เราได้กลับมาเจอกันอีกครั้งและก็ขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงคุณแม่ด้วย ตอนนี้คุณแม่อาการดีขึ้นมากๆหมอให้กลับมาพักผ่อนที่บ้านได้แล้ว หลังจากนี้ก็ดูแลครอบครัวกันต่อไป ขอให้ทุกคนพบเจอแต่วันดีๆและมีความสุขเช่นกันนะคะ นอกจากนี้ลุกยังได้ลง IG Story เผยข้อความแชทจากผู้จัดงานคอนเสิร์ตที่ใบเตยอาร์สยามจะขึ้นโชว์หลังได้ประกันตัวซึ่งอีกฝ่ายส่งมาบอกว่าขายบัตรวันเดียวเต็มไวมากซึ่งลุกก็ได้แท็กหาพี่สาวและบอกว่ายังมีคนรอเจอรอฟังพี่เตยอยู่นะอย่าท้อใจกำลังใจมาแล้วซึ่งใบเตยก็ได้รีโพสต์สตอรี่ดังกล่าวด้วย